เอาเอาเอา ครับสวัสดีครับ วันนี้เรามาดู เอส เค โกเบ เอส เค ศูนย์สี่ห้าครับผม อาร์มพิเศษเช่นเคยครับ ก็ ดูครับ แต่คันนี้ระบบ ยังอยู่ครบนะครับ กระต่ายยังใช้ได้ครับผม ยังเดินแบบจวดๆอยู่ มาดูว่า จะจบหรือไม่จบ ก็ตอนนี้เสียตินกำลังลองอยู่ครับ ว่า เป็นยังไงกับระบบ การทำงานนะครับว่า แต่ระบบกระต่ายยังใช้ได้นะระบบกระต่ายตัวเดินเร็วนะครับ ตัวเดินเร็วแอร์เย็นเจี๊ยบ ไม่ต้องห่วงครับแอร์เย็นเจี๊ยบ เร็วอยู่ครับรถคันนี้ยังขับยังเร็วอยู่ก็ สบายโอ้ รั่วครับรั่ว ซีลซีลกระบอก ฝั่งหนึ่งรั่วอย่างมากเลย ก็เสียงก็นิ่มดีนะครับ เสียงแจ๋วเลย โกเบแท้มันจะเป็นอย่างนี้แหละครับมันจะได้ยินเสียงปั๊มครับปั๊มหอนแบบงิ้วงิ้วงิ้วเลย นี่ครับ เรามาคอยดูกันว่า จะถูกใจหรือเปล่า รถยอดฮิตครับ อาร์มพิเศษนะครับ กี่รวมนิดหน่อย อ่ะ ลงลงมาแล้วก็จะเดินขึ้นไปดูครับว่า รถจะแรงหรือเปล่า เดินขึ้นไปดูแล้วครับ เอ้ย นะครับ แรงครับแรงตัวเดินยังแรงอยู่ครับ
เอาบิดอีกข้างนึงบิดอีกข้างนึงบิดโน้ว่าแพมันแตกไหม
<laughs>
เออ บิดไม่ได้แสดงว่าแพแตก
นี่ครับนี่ครับ บิดได้สบายเลย
ได้สบายเลย
บิดตัวได้สบายเลย แต่เวลาเดินขึ้นเดินขึ้นที่ ที่หนืดๆอย่างนี้ มันจะมันจะเดินไปข้างเดียวอ่าเพราะ มันดันดันดัน โอ้ขอบคุณครับ ขอบคุณครับผมนี่ เจ้าของรถครับ อ้าว ผ่อนผ่อนคันเร่งก็บิดตัวได้ครับ อันนี้ไม่ได้เร่งเยอะครับ คือไม่ได้เร่งเยอะครับอ้าว หมดน้ำมันหรือเปล่าโอ้ยไม่หมดไม่หมด ไม่ได้เร่งไม่ได้เร่ง นั่นแหละ เร่งนิดนึง <laughs>
โอ้
โอ้ไม่ใช่น้ำมันหมดแล้วบอ
เดี๋ยวปิดเพลงก่อน
ใช้น้ำมันหมดเลยบอ
โอ้อะไรเนี่ยลองดับคามือเลยเนี่ย น้ำมันหมดหรือเปล่า ถ้าไม่น้ำมันหมดก็หมดน้ำมันนี่แหละมีอยู่สองอย่าง
มีอยู่สองอย่าง
เออ
ครับ
ผมเบาคันเร่ง
โอ้คิดว่าแต่น้ำมันหมด
โอ้ เร่งลองดูเดินว่ามันแรงไหม โอ้
<laughs> โอ้ เอา <laughs> แรงแรงแรง
เดี๋ยวเอารถตายดิ
<laughs> ไหนเตาเตาเตา ใช่
เดี๋ยว อยากขึ้น ฮะ ไปวิ่ง ทำเลย
แรงดีอะ
เอ็ดเอ็ด
เนี่ย ไม่ได้ไม่ได้เร่งนะเนี่ย อ่าอะ แรงดีอยู่ครับ ไม่มีครับ
ลงแล้วก็บิดหน่อยบิดหน่อยลงน่ะ ลงตรงนี้แล้วบิดตัวหน่อย ลองครับลองระบบครับนี่เขาเรียกลองระบบจริงๆครับ ลองเล่นๆครับ แรงครับ
นี่
ถือว่าแรงครับ
ถ้าถ้ารถไม่แรงนะ ขึ้นขึ้นลักษณะนี้ก็ไม่ไหวใช่อันนี้ไม่ได้เร่งเครื่องด้วย
ไม่ไหว
ถ้ารถไม่แรงเร่งเครื่องขนาดไหนก็ไม่ขึ้น
แรง
ใช่
ถ้าปาโมลิงไม่แรง
ใช่ใช่ใช่อันนี้คือว่าเครื่องเงียบด้วย
เงียบด้วยระบบได้
เครื่องระบบได้ได้ได้หมดทุกอย่าง
อุปกรณ์ส่วนควบล่ะ
ก็ดีอยู่ครับ
ดีอยู่
แต่บางที เขาอาจจะ นั่นเนาะเขาก็เจาะเยอะเนาะ ดูอะ พวกฝาโครงฝาข้าง เราเอาไปปิดก็ได้ใช่ไหม
เจาะตรงนั้นก็ได้ก็ได้ไม่มีปัญหาหรอก
นั่นแหละใช่
เดี๋ยวเอาไอ้เหล็กฉีกมาปิดก็ได้เจาะเจาะไอ้ทะลุเลยแล้วเอาเหล็กฉีกมาปูแล้วพ่นสีดำแจ๋วเลยเหมือน
เออ นั่นแหละ
ห้าจี อ่ะ
เออ
เออนั่นแหละ เป็นรุ่นใหม่เลยทีเนี้ย
ใช่เป็นรุ่นใหม่เลยนะ
อยากตกแต่งอย่างเงี้ย
อืม ปุ้งกี
ไงมีพวกปุงกงปุงกีนี่แหละ
เปลี่ยนใหม่เปลี่ยนใหม่
กี ไปเก็บรอยนั่นน่ะ
นิดหน่อยนิดหน่อย เนี่ยตอนค้ำเนี่ยขึ้นหนูขึ้นวูบเลยอ่ะใช่
ระบบดีอ่ะ
ระบบดีอ่ะ
ดีครับ
นี่นี่เดินขึ้นเทรลเลอร์แบบสบายๆเลยด้วยนี่
มัน
ไม่ไม่ต้องหมุนมาค้ำอ่ะ
ใช่
แจ๋วเลยครับ
ใช้ยาวๆเลยเนี่ย
อ่า ใช้กันแบบยาวๆไปเลย
เก็บรายละเอียดใช้ยาวเหมือนกัน
อ่าเนี่ยไม่ไม่ไม่เร่งนะ
นี่ครับไม่เร่งครับ
อ่า
โอ้โอ้เอา
เออว่ะตักมาเต็มโอบเลยเต็มบุ๊บเลย
สู้ดีครับโซล่าสู้ดีครับเครื่องปั๊มสู้ดี
เออ
สู้ดีอยู่ รู้สึกว่า น้ำมันไฮดรอลิกจะขาดหรือเปล่าไม่แน่ใจ
สไม่ไม่ไม่แน่ใจไม่แน่ใจใช่ ก็อาจมันมันเวลายื่นมันจะงึกนิดหน่อย
นั่นแหละนั่นแหละมันเงืดอยู่
อ่า อืม ไม่เป็นไรอันนี้ก็ใช้กันแบบยาว
ถ้าไม่ขายก็มีแต่จูนจูนนิดหนึ่งจูนใหม่
ๆครับ ครับ แต่มัน smooth นะ
smooth นะ
ครับ smooth มาก
ยืดยืดก็ smooth ใช่ไหม
ใช่
ได้อยู่ โอเคอยู่ เดี๋ยวแล้ว
เวเวเวลาเราดันไหนเนี่ยมันก็มันก็เป็นเหมือนในโกเบ ร้อยสี่สิบของ
เนี่ยเหมือนเลยเนี่ย
เหมือนเลยเหมือนเลยเหมือนกันนี่แหละเวลายื่นไปก็งุกนิดหน่อย ไม่เป็นไรนี่ อ่าเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะจบหรือไม่จบครับ สำหรับคลิปนี้อ่ะ ก็ลองดูครับระบบดีทุกอย่างครับผม ตัวเดินแรง ระบบกระต่ายยังใช้ได้ อ่ะเดี๋ยวเราก็ เดี๋ยวขอติดตามคลิปต่อไปครับว่าจบหรือไม่จบสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ